เขาถามว่า คนที่พูดว่าเงินคือพระเจ้า เขาตกมุรตัดไหม พี่น้องฟังให้ดีนะครับ เขาถามว่าคนที่พูดว่าเงินคือพระเจ้า คนที่พูดแบบนี้เนี่ยตกมุรตัดไหม เข้าใจคำถามนะครับพี่น้อง คือเรื่องของเรื่องนั่นเนี่ย คนที่เป็นมะนั้นได้เตือนลูก ว่าทำแต่งาน งานนั้นขยัน และทำไมไม่ละหมาดบ้าง ก็คือย่อๆ เล่าย่อๆ นะครับ แล้วทีนี้คนที่เป็นลูกนั่นนะก็เลยพูดมาว่า เพราะเงินคือพระเจ้า เข้าใจนะครับ ทีนี้คำพูดนี้เนี่ย เขาถามว่าตกมุรตัดหรือเปล่า หรือจะต้องสอบสวนก่อนว่าเขาพูดหมายถึงอะไรยังไง พี่น้องครับ พี่น้องอย่าลืมว่าสาเหตุของการตกมุรตัดมีอยู่สามชนิด สามประการ สามประเภท กิริยา วาจา และก็ใจ กิริยาก็คือการกระทำ เช่น ไปกราบไหว้รูปปั้น กราบไหว้ต้นไม้ หมายถึงสุญูดนะ นั้นสาเหตุของการตกมุรตัด นั่นการกระทำ และมีอีกเยอะแยะการกระทำที่ตกมุรตัดนะ ยกแค่ตัวอย่างเดียว เพื่อจะให้พี่น้องไม่ต้องเสียเวลามาก ส่วนแนวทางที่สองที่ตกมุรตัดก็คือเกี่ยวกับหัวใจ ไปยึดไม่เข้าเรื่อง ยึดอะกีดะห์ที่อุลามะนั่นเนี่ยอิจมะกาเฟร หรือญัมฮูร ฮุกมกาเฟร ก็ทำให้เสีย ทำให้ออกจากศาสนาได้เช่นเดียวกัน และประเด็นที่สามเนี่ย ประเด็นที่สามก็คือด้วยวาจา คำว่าด้วยวาจานี่ก็คือใช้คำพูดที่ทำให้ตัวเองนั้นนะหลุดพ้นจากศาสนาอิสลาม เช่น ไปกล่าวว่า อัลลอฮ์มีสอง อัลลอฮ์มีเมีย อัลลอฮ์มีลูก เป็นต้น หรือไปกล่าวว่าต้นไม้น่ะคืออัลลอฮ์ ต้นก้อนหินน่ะคือพระเจ้า สมมุตินะครับ ซึ่งคำพูดเหล่านี้โดยพื้นฐานของมันนี้ตกมุรตัดอยู่แล้ว เช่นเดียวกันคนคนหนึ่ง ไปพูดว่าศาสดาคืออัลลอฮ์ นั่นก็ตกมุรตัดนะ มาลาอิกะฮ์คืออัลลอฮ์ ไม่ได้ทั้งสิ้น เช่นเดียวกัน คนที่พูดว่าเงินคืออัลลอฮ์เงินคือพระเจ้า คำนี้เป็นกะลิมะตุลกุฟรีนะครับอย่าพูดเด็ดขาด เพราะคำพูดมันสื่อมาชัดเจน หัวใจคุณจะคิดยังไงจะยึดยังไงนั่นอีกเรื่องหนึ่ง เข้าใจนะครับ คุณไปพูดว่าอัลลอฮ์สองต่อในหัวใจคุณยึดอัลลอฮ์หนึ่งคุณก็ตกมุรตัดอยู่ดีนั่นแหละ คุณไปพูดศาสดาคืออัลลอฮ์ในใจคุณศาสดาคือมนุษย์นั่นแหละ คุณก็ตกมุรตัดอยู่ดี เข้าใจนะครับ ฉะนั้น ถ้าคุณเจตนาพูดเงินคือพระเจ้า คำคำนี้ทำให้คนที่พูดตกมุรตัด คุณจะมีเจตนาอะไรยังไงคุณก็พูดไม่ได้คำนี้ เข้าใจนะครับ พูดไม่ได้แน่นอน แต่ถ้ามีคนใช้อาวุธจี้ให้คุณพูด ไอ้นั้นอีกเรื่องหนึ่ง แต่นี่คุณเจตนาพูดใครก็ไม่ได้บังคับ เข้าใจนะครับเพราะคำพูดมันชัดเจนเงินคือพระเจ้า เรียบร้อยเลยทีนี้คำนี้ เราจะตีอิบารัตเป็น ตัชบิฮ์บาเลกมันก็ไม่ได้ เพราะคือมันมาชัดเจนคำว่าคือเนี่ยมันอันตรายตรงนี้แหละ เพียงแต่ว่า ถ้าคำพูดนั้นออกมาจากคนปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อไม่สมประกอบ หรือคนบ้าบ้าบวมบวมคนพูดง่ายๆว่าไม่มุกัลลัฟไอ้นั้นไม่เป็นไร ออกมาจากเด็กยังไม่บรรลุนิติภาวะไอ้นั้นไม่ตกมุรตัด แต่ถ้าออกจากปากมุสลิมที่มีสติสัมปชัญญะ ไม่ได้บ้าไม่ได้บ้องไม่ได้บวมและพูดออกมาเงินคือพระเจ้าคำนี้ไม่ได้เด็ดขาด เข้าใจนะครับ ฉะนั้น ดีที่สุดท่านกล่าวชะฮาดะห์ใหม่เสีย เข้าใจนะครับอย่าไปพูดเด็ดขาดคำนี้ เป็นกะลิมะตุลกุฟรี กลิมะกูฟรใครไปพูดจบเฮเลย ถึงแม้ว่าคนต่างศาสนิกเขาจะพูดกันอย่างหนาหู พูดกันจนเราได้ยินจนชินชา ไอ้ในเรื่องของเขาเขาไม่พูดเขาก็กาเฟรอยู่แล้ว เข้าใจไหมล่ะแต่เราคนอิสลามพระเจ้าของเราคืออัลลอฮ์ แล้วทำไมถึงไปมักง่าย ไปพูดว่า เงินคือพระเจ้าไม่ได้เด็ดขาดคำนี้ไม่อนุญาตให้พูดเด็ดขาดทีเดียว ต่อเราจะเป็นคนที่ตาโล่ แค่ไหนก็ตาม ละโมบมากแค่ไหนก็ตามแต่คำนี้ไม่ให้พูด เหมือนกับเรารักนบีของเรารักมากเหมือนกับว่าถ้าเราอยู่สมัยของท่านใครจะทำร้ายเรายอมเอาร่างกายเรา บังแทนที่ แต่ก็ไม่อนุญาตที่จะไปพูดว่านาบีเราคือพระเจ้าไม่ได้ เข้าใจนะครับ นี่คือขอบเขตของศาสนาได้วางไว้ และโต๊ะครูของพวกเรานี้ เคยสั่งเสียสอนอธิบายให้เราระมัดระวังกับคำพูด ในขณะที่ในแต่ละวัน เราแทบจะไม่พูดคำพูดบ้าๆเหล่านี้ แต่โต๊ะครูของเรายังให้เรานี้ กล่าวชะฮาดะห์ไว้เมื่อจะเอาน้ำละหมาดป้องกันไว้ เข้าใจนะครับ กล่าวหลายๆทีหลายๆครั้งในแต่ละวัน เหมือนกับให้เราเตาบัตนั่นแหละให้กล่าวหลายๆครั้งในแต่ละวันถึงแม้ว่าวันนี้เราไม่ได้ทำบาปอะไรสักอย่างหนึ่งไพ่เราก็ไม่เล่น เหล้าเราก็ไม่กินดอกเบี้ยเราก็ไม่เอาคือไม่มีของฮารามแต่ให้เราระวังตัวไว้เตาบัตให้มา เข้าใจนะครับ ฉะนั้นเมื่อคนคนหนึ่งมุสลิมคนหนึ่งชายหรือหญิงรวยหรือจน เจตนาพูดคำคำนี้คำที่ว่าเงินคือพระเจ้า กล่าวชาฮาดะห์เถอะครับ ป้องกันตัวของท่าน ไม่มีชารัตเงื่อนไขว่าจะต้องถามดูก่อนว่าหัวใจเขาคิดยังไง ไม่มีชารัต เว้นแต่เสียว่าเราจะตั้งชารัตขี้หกขึ้นมาเองเท่านั้นแหละ แต่ถ้าจะถามว่าตนรู้สึกตัวไหมอันนั้นถามได้ ตนเมาหรือเปล่าที่พูดนี่ อันนั้นถามได้ แต่จะถามว่าในใจตนคิดอะไรตามใจในใจคุณจะคิดอะไรคำนี้พูดไม่ได้ เข้าใจนะครับ เมื่อมีสติสัมปชัญญะในการพูดอันตรายครับเลยคำนี้อย่าพูดเด็ดขาด พี่น้องครับ ด้วยวิชาการสายในอิสลามเรานี้มีความชัดเจน ถึงแม้ว่าในบางครั้งเราคบกับคนต่างศาสนิก สนิทสนมกันดี และบ่อยครั้งที่เขาจะพูดในทำนองว่าเงินคือพระเจ้า แต่เราก็รู้ดีว่าเขานั้นน่ะไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์อยู่แล้ว เราก็เฉยๆ แต่ถ้าสมมุตินะครับ เราจะลองลับปัญญาเรากับเขา เราลองได้สบายเลย อันนี้เพื่อน ที่เพื่อนพูดอย่างนี้เนี่ย ถ้าเพื่อนเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนั่นแหละ ถ้าเพื่อนรวยเพื่อนไม่ตายใช่ไหม เพราะพระเจ้าของเพื่อนอยู่ในกระเป๋าล่ะ ท่านไม่ตายแหละ เพื่อนไม่ตายเลยใช่ไหมล่ะ แน่นอนมันก็หยุดคำพูดอึกเลยทีนี้ เงินในกระเป๋าเพื่อนยิงก็ไม่ตายเลย พระเจ้าอยู่ในกระเป๋าล่ะ แต่นี่เราไม่อยากจะเอาความเขา ไม่อยากจะลับปัญญากับเขา เพราะเขาไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เข้าใจนะครับ แต่นั้นเขาคนต่างศาสนิก เขาพูดได้เรื่อยเปื่อย แต่เราคนอิสลาม อย่าพูดเด็ดขาดคำนี้ เข้าใจนะครับ คงไม่ต้องหมุนเสานะครับ คงจะชัดเจนในคำตอบแล้วนะครับ พี่น้องมีโอกาสแชร์ พี่น้องแชร์นะครับ เดี๋ยวก็จะมีคนที่กลั่นแกล้งนู่นนี่นั่น มันเป็นแผนของเขา เขาทำเป็นขบวนการ เราต้องรู้ เขาแกล้งบรรดาครูทั้งหมดที่ชัดเจนสามจังหวัดชายแดนใต้ ใครที่ชัดเจน ชาวบ้านฟังมาก ได้ความรู้มาก ให้ความกระจ่างมาก เขาจะแกล้งสารพัด เป้าหมายของเขาจะให้เราท้อมั่ง จะให้เราหยุดสอน จะให้เสียสุขภาพจิต เราไม่ได้เสียหรอก จากปกติเราดุอานานๆ ครั้งมันเลยเถิด เมื่อแกล้งอย่างนี้เราดุอาทุกวัน ถ้าแกล้งหนักเข้าไปอีกเราดุอาทุกครั้งหลังละหมาด ไม่แปลกพี่น้อง สู้กับความจริง คุณสู้จนถึงเกียามะฮ์ คุณก็ไม่มีทางชนะ นั่นต้องระวังนะครับพี่น้อง เมื่อกี้คำถามแรกต้องระวังนะ อย่าไปพูดเด็ดขาด เงินคือพระเจ้า คำนี้พูดไม่ได้ <laughs> เงินก็คือเงินนะครับ